สวัสดีครับผมเต TTC ที่ดินบ้านสวนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านแพ้วนะครับผม พามาดู ที่ดิน5ไร่นะครับ5ไร่เต็ม เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ไปดูข้างในกันครับ ดูด้านหน้ากันก่อนกันนะครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับผม เส้นนี้ เส้นบ้านแพ้วเข้าทางเส้นดูโฮมนะครับผม ถนนลาดยางนะครับไม่เปลี่ยวนะครับฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านมีร้านค้านะครับร้านอาหาร นี่คือหน้าแปลงเรานะครับ ที่นำเสนอวันนี้ ผลผลิตในสวนนะครับตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมเก็บเกี่ยวได้แล้ว 2,000 ลูกต่อ 1รอบนะครับ เดือนหนึ่งก็จะตัดได้2รอบนะครับผม ตอนนี้ตกลูกที่ตัดออกจากสวนลูกละ11 บาทนะครับผมณวันนี้นะครับ ราคามะพร้าวมีขึ้นมีลงครับผม แปลงนี้5ไร่นะครับผมหน้ากว้างนะครับ40 เมตรนะครับผม แปลงนี้โฉนดนะครับนส4จนะครับกุดแดงนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มีสระน้ำให้ด้วยนะครับ ล้อมรอบด้วย มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ในสระก็เลี้ยงปลานานาพันธุ์นะครับผม5ไร่นะครับราคาขายนะครับ ไร่ละ 1,600,000 นะครับผม ปลาเยอะมากครับ เบ็ดเสร็จแล้วรวมอยู่ที่8 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับถมแล้วประมาณ2งานนะครับผม เพื่อจะปลูกบ้านได้นะครับ ด้านในนะครับ เป็น ร่องครับ เพราะปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้องใช้ร่องครับ ไม่งั้นน้ำเขาจะไม่พอครับ แล้วก็มีป่าปลายครับมีกล้วยน้ำว้านะครับ มาไปดูข้างในสวนกันครับ นี่นะครับบริเวณนี้ ที่ถมแล้วนะครับพร้อมจะปลูกบ้านหน้าด้านหน้าที่แบบติดถนนนี้ได้เลยนะครับผม ผลผลิตค่อนข้างดกมากนะครับ มีทั้งต้นที่เพิ่งปลูกนะครับได้ประมาณ ปีครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ต้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับในสวนในร่องนี้นะครับ เหมาะมากครับจะทำบ้านพักต่างอากาศครับโคกหนองนาตามสไตล์ วัยเกษียณนะครับผมหรือนักลงทุนที่อยากจะลงทุน นะครับก็ พร้อมครับ บางต้นก็สูงบ้างครับบางต้นก็ ไม่สูงครับ แปลงนี้เราอยู่กันที่บ้านแพ้วนะครับเราอยู่ห่างจากเส้นพระราม2นะครับ ประมาณ4 กิโลครับผม แล้วก็ห่างจากโรงเรียนสารศาสตร์นะครับ ก็ประมาณเดียวกับดูโฮมครับ3 กิโลครับ มีเซเว่นมีปั๊มน้ำมันครบครับ ในป่านี้ในร่องนี้ปลาเยอะมากเลยครับ ถ้าสร้างบ้านตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เหมาะจะเป็นแบบ ศาลาริมน้ำ สวยๆเลย ลมเย็นมากครับเนี่ยลมเย็น อันนี้เราสร้าง สะพานไว้นะครับเวลาเก็บเกี่ยวผล มะพร้าวนะครับก็จะล่องมาตามร่องน้ำนี่นะครับ แล้วก็มาขึ้นอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพราะว่าเขามีคนมาตัดให้เสร็จสรรพเราก็รอนับ ผลผลิตแล้วก็รับตังค์ครับผม สวยๆราคานี้ค่อนข้างหายากกันนะครับ แถวนี้นะครับบริเวณใกล้เคียงกันถัดไปประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ตกแปลงละ 2.4 ล้านนะครับแต่ของเราขายอยู่ที่ไร่ละ 1.6 ล้านเท่านั้นครับ แปลงนี้เจ้าของฝากขายมานะครับติดถนน2ด้านครับด้านหน้าเป็นลาดยางครับผมด้านข้างเป็นหินคุกครับ ด้านข้างบริเวณแปลงเรานะครับ เป็นสวนมะพร้าวเช่นกันนะครับ เงียบสงบครับแต่ไม่เปลี่ยวครับเพราะเราติดถนนลาดยาง รวมๆแล้วเราติดถนน2ฝั่งเลยนะครับผม หน้ากว้าง 40 เมตรนะครับ ไม่แคบเลยครับกว้างมาก ผลผลิตก็มีให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ 2,000 ลูกต่อรอบครับผม เราสร้างรายได้ทันทีที่ เข้าอยู่เลยนะครับผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอาจจะต้องเปิดคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟเล็กๆด้านหน้านะครับ ก็โอเคแล้วครับอยู่ได้แล้วครับ ภายในร่องนะครับแล้วก็ มันจะมีต้นที่สูงแล้วก็ต้นที่เตี้ยนะครับต้นที่เตี้ยนี่คือปลูกแซมเข้าไปครับปลูกใหม่เข้าไปเพื่อที่จะตัดต้นที่มันเก็บเกี่ยวยากคือสูงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่สูงนะครับก็กำลังตัดนะครับประมาณ 4-5 เมตรได้ครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกครับเขาก็จะตัดทิ้งเมื่อมันสูงประมาณนี้ครับแล้วก็ปลูกแซมเข้าไปใหม่ เราก็จะได้มะพร้าวน้ำหอมต้นที่มันเตี้ยๆนะครับ อย่างนี้ครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมลูกค้าเข้ามาดูมาชมนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าดูครับผม ติดถนนสองด้านนี่ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ แปลงข้างเคียงขายอยู่ที่ไร่ละ 2.4 ล้านนะครับผม แถวนี้ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะราคานี้ครับ 2.4 ล้าน มีแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะครับที่ราคา 1.6 ล้านนะครับเพราะว่าผมทำอสังหาครับผมค่อนข้างรู้ราคานะครับ 1.6 ล้านนี่มีต่อรองได้นะครับ ส่วนเรื่องค่าโอนค่าอะไรนี่ครับเดี๋ยวเรามาตกลงกันอีกทีครับว่าลูกค้าจะ ต่อมากต่อน้อยนะครับถ้าต่อไม่เยอะหรือไม่ต่อเลยนี่เราอาจจะออกให้เต็มเลยก็ได้ครับผม ค่าโอนนะครับ ต่อรองกันได้ครับคุยกันได้ครับราคา ซื้อของก็ต้องมีต่อครับเข้าใจครับ ดูรอบๆกันครับ นี่นะครับถนนอีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็มีมะพร้าว ตามแนวเส้นขอบนี้เลยนะครับ พุดแดงครับผม น้ำไฟมีครับไม่ต้องห่วงถึงหน้าแปลงอยู่แล้วครับ สวยมากเลยครับมุมนี้ถ้าเป็นศาลาริมน้ำยื่นออกไปนะครับหรือบ้านพักชายน้ำนะครับเราจะได้ความเย็นมากครับ นี่ขนาดว่าทึบไปด้วยมะพร้าวนะครับแต่ลมนี่เย็นมากเลยครับดูนี่ ลมพัด เพราะว่าเราอยู่ใกล้น้ำนะครับมันก็จะเย็นมากเลย นี่คือด้านข้างนะครับผม ด้านนี้คือด้านหน้าครับ นี่ครับบริเวณนี้ที่ติดกับถนนด้านข้างนี้นะครับ ที่เราถมไว้ให้แล้วนะครับ ปลูกบ้านได้เลย สวยงาม ตามท้องร่อง ฝั่งตรงข้ามนะครับไปดูกันครับว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้คือด้านข้างครับมีมะม่วงมะพร้าวนะครับ ที่เขาปลูกแซมๆกันไว้นะครับ ขนาดปลูกชิดกันขนาดนี้นะครับยังให้ผลผลิตดีขนาดนี้ครับที่นี่ดินดีน้ำดีมากครับ นี่คือฝั่งตรงข้ามนะครับ ถนนลาดยางนะครับผม ด้านหน้ามีร้านค้านะครับ ออกไปประมาณ2 กิโลนี่ก็พระราม2แล้วครับ ด้านข้างครับ ดกมากเลยครับเต็มคอเลยครับมะพร้าว สุดยอดจริงๆดินดีมากครับที่นี่ ด้วยทำเลแล้วนะครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับ เปรียบเทียบจากหลายๆแปลงที่ผมทำให้ลูกค้าเจ้าของที่นะครับ อย่างคนที่รู้ราคาที่บริเวณนี้สมุทรสาครนะครับก็จะรู้ว่ามันถูกครับ ดกมาก น่าทานมากครับกำลังทานเลยนะครับ เนื้อนี่ประมาณชั้นครึ่ง เราก็สามารถเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาในร่องที่เป็นร่องมะพร้าวนี้ได้ด้วยนะครับผม อาจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาสวยงามปลาตะพงปลาตะเพียนครับ เลี้ยงไปดูสวยๆแถมถมที่ไว้ให้แล้วครับด้านหน้าปลูกบ้านได้เลย ย้ำกันอีกทีนะครับ แปลงนี้นะครับ5 ไร่นะครับ 1,600,000ครับผมเบ็ดเสร็จอยู่ที่8 ล้านนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดทุกการติดต่อนะครับผมเผื่อมีแปลงใหม่ๆสวยๆที่ถูกกว่านี้นะครับ ค่อนข้างมีมาครับ แต่ก็ไม่บ่อยครับ บางแปลงที่แบบขายด่วนอะไรเงี้ยครับ เจ้าของที่เดือดร้อนเงินใช้เงินด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ ถูกๆก็มีครับ เร่งขายภายในวันสองวันเงี้ยครับ แต่ราคาทั่วๆไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไร่ละประมาณ1.8 ล้านถึง2 ล้านนะครับ ก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้เห็นทุกคลิปที่เราลงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ